ครับหมดเลย
จะขอใช้สิทธิ์ ชีวิตใหม่ วันนี้จะไป มีเมีย ให้ท่านผู้ชม ช่วยเชียร์ชื่อผมคงไม่เสียเช้าโทษแล้วก็แต่งผมแต่งหน้าโดยใช้ คาถาศักดิ์สิทธิ์จะไปเสี่ยงดูคู่ชีวิต จำเป็นต้องปิด ช่องโหว่ เรามันยี่ห้อ ทองชุบสวยเพียงแต่รูปคุณชม
เดี๋ยวครับเสียงร้องจากเพลงน้องบิ๊กปิ่นเกล้าครับ
เหมือนตัวแรกไหม
พี่ชายของน้องเบลนะครับทายาทของตุ๊กแกทอง
พอโลกนิยมสมมุติพวกมวลมนุษย์ส่วนมาก บางคน ก็ใส่หน้ากากเพื่อให้ฉากเขาก็ บางก็ มีทรัพย์ นับเป็นแสนทั้งสร้อยทั้งแหวนซื้อมาใส่ ข้างนอกเห็นเป็นทองใบ แม้แต่ข้างใน กลวงโบ ถ้าหากหญิงใดไม่ทราบก็คงไม่เห็นภาพอสูร ใครคงไม่เหยียบเกียรติกุล พระเอกคุณ ติโก พ่อเทพบุตรที่สุดประเสริฐ ร้ายกว่า ระเบิดภูโก
ไปเลยดู